สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้พวกเราจะมาทำการ Reaction เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง
แปลรักฉันด้วยใจเธอ
เพลงอะไรคะ
โคตรพิเศษ
แต่เป็นเวอร์ชันของน้อง
พีพีเพราะว่าเราทำบิลกินไปแล้ว
ใช่
เราจะไม่ทำพีพีไม่ได้
ใช่
เพราะว่าพระจันทร์กับพระอาทิตย์ยังไงก็ต้องมาด้วยกัน
ถูกต้อง
แต่ว่ามาพร้อมกันไม่ได้เฉยๆเพราะว่าคนตัดตัดไม่ทัน
ใช่ ใช่
ขอร้อง
นั่นแหละ หลังจากที่เราได้ดูบิวกิ้นไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกประทับจิตประทับใจมีคนพรั่งพรูแบบเยอะแยะมากมาย
และคิดว่า
คลิปนี้ก็น่าจะพรั่งพรูเหมือนเดิม ทุกคน
ปิดปากเอาไว้ก่อนเลยไหมคะครู
แล้วเป็นตัวแทนของช่องให้พวกเราแล้วกันโอเค ทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเถอะใช่เป็นเวอร์ชันของน้องพีพี
เย้
เย้
ขอดังๆเลยจ้ะเพราะว่าเพลงเขาดีมากจริง
จ้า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 รู้แล้วค่ะว่ารักค่ะ
สองคนนั้นคือ
โอ้ยแหละพรเทพ
สีสวยมาก
โอ้ยจริง
จริงมันสวยขนาดนี้วะ
สวย
คือมันสวยอยู่แล้ว
เพลงดีมากโอ้ย
ขาบิวกิน
ยังไม่ได้ดูเลยโอ้ยปากกามะพร้าว
ต้องขายดีได้เลยอ่ะ
อยากได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
อะไรเนี่ยต้องไปตามหา
โอ้ยพี่ไป
ไม่เคยมีใครเลยทำฉัน
ฝ่ายเขามีเสน่ห์เนาะ
ได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามาแค่นี้ก็รู้ว่าเธอคือพรุ่งนี้ที่ฉันรอ
โอ้ยน่ารักอ่ะเตย
แววตาที่เธอ
โอ้ยดูสายตาเนี่ยโอ้ยเสื้อสีเดียวกับเตยเลยอ่ะ
แค่คำ
โอ้ยช็อตนี้
อันนี้ไม่มีการเอาภาพในซีรีส์มาใส่ด้วยปะ
ทุกครั้งที่ต้องลาทำใจฉันวุ่นวาย
โอ้ย
ไปถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหม
โอ้ยสายตาเป็นอะไรเนี่ย
ขาเล็กมาก
โอ้ย
ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้
โอ้ย
ยอมฉันยอมแพ้เธอ
โอ้ยขนลุกแล้วอ่ะ
เสียงดีจังเลยอ่ะ
ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่
น้องเสียงดี
อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไรฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ว่าไงนะ ใช่หรือเปล่า
การแบบนี้มันแปลว่าอะไร
โอ้ย
คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจรู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
โอ้ย
ฉันปวดแก้ม
โอ้
ฉันเลือกที่จะเก็บแทนที่
ย
เขาเดินลงไปด้วย
จะพูดออกไป
อย่ายื่นมือมานะ
มันไม่ยื่นไม่ได้อ่ะเธอจริงๆมัน
ดีกว่าให้
อุ้ย
ส่งมาแล้ว
เธอเก็บไว้
ใบหลุด
ความจริงที่ซ่อนอยู่
คิดแรงไปหน่อย
รู้ไหมยากเท่าไหร ที่ต้องเก็บไว้แค่คนเดียว
โอ้ย แบบโอ้ยโอ้ย
ฉันฝืนไม่ได้แล้ว
คนหนึ่งคือชุดพละคนหนึ่งคือชุดนักเรียนน่ะ
ถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะ
เป็นสีของเขาไง
ผิดไหม ยอมฉันยอม
ฟ้าแดง
โอ้โห
แพ้เธอไปแล้วไง
โอ้
ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธออยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร
วจิแล้วอะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เขินอ่ะ
ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
เออเออ
โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ยทับกันโอ้ย
อันนี้เป็นแบบฉากที่ไม่ได้เอาไปไว้ในซีรีส์ได้เลยอ่ะ
อยาก
โอ๊ย
โอ้
สารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
โอ้ยตาย
อาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็น
โอ้ ฉากนี้คือในน้ำตาล
แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
สวย
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
โอ้ยเสียงคลื่นดีจังเลย
อ๋อ
โอ้ยดีมากๆเลยอ่ะ
โอ้ยชอบเสียงคลื่นมากเลยอ่ะ
ใช่ดีงามมาก
ชอบเสียงคลื่นตั้งแต่ในฉากในเรือใน EP 2ละเธอ
อืม
ที่กระทบกับเรือ
โอ้ยดีจังเลยดีจังเลย
โอ้ ใช
ก่อนที่จะพูดอะไรฉันขอออกตัวก่อนว่าพีพีร้องเพลงเพราะ
่
เพราะ
เออ
เข้าใจไหมว่าพี
มาก
เพราะ
พีเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะ
ตั้งแต่ Hidden Track แล้วล่ะ
จริงๆเราว้าวตั้งแต่ Hidden Tag จริงๆแล้วพอมาฟังหลูเหอะแบบโอ้
จริง
my god
จริงๆน้องมีเสียงมีการ ใช้เสียงวิธีการบังคับลิ้นที่เราชอบมากเลยอะแบบคำพูดที่มันอาจจะมี
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่รู้นะไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะแต่รู้สึกว่าน้องมีเสียงที่มันลักษณะในการขึ้นจมูกเล็กๆ
อืมอ่ะใช่
ในการจบประโยคอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือดีมากเพราะว่ามัน
จริงจริง
เป็นเสน่ห์ของเขา
คนละ feeling มันคนละ feeling กับบิลกินเลยสำหรับเรา
จริง เสียงพีพีมีความทุ้มทุ้มนิดนึง่
ใช น้องร้องเพลงเพราะแล้วเวลาน้องร้องสดก็คือเพราะมากในแฟนโทเปียทุกคนไปดูได้น้องร้องเพลงนี้คู่กับบิลกินซึ่งมันดีมากมันดีมากๆและสลับเสื้อกันใส่เป็นพีพีแต่ใส่เสื้อบิล
เวลาร้องเพลงอ่ะ อืม
จริงเหรอ
กินบิลกินใส่เสื้อพีพี
อื
จริงเหรอ
ม
รู้แหละใครเป็นแม่
เออ
แม่ไม่จริง
ใช่ แล้วพอได้ดูอ่ะเราความรู้สึกว่ามันเป็นมุมมองอ่ะมุมมองของ ของโอเอ๋วอะ
เออ
เออจริงอันนี้
อันนี้เป็นความมุมมอง
ใช่
รู้เลยว่าโคตรพิเศษแบบสุดๆอ่ะ
จริง
เรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกของมันเป็นเพลงเดียวกันอะไม่รู้ว่าทุกคนไปหรือเปล่าแต่ที่เราเคยดูบิลกินไปแล้วก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่ามันคือเพลงเดียวกันแต่พอมันเปลี่ยนคนร้อง
มันแตกต่าง
มันถ่ายทอดมุมมองของแต่ละคน
มันถ่ายทอด ถูกต้องอย่างเงี้ยแล้วอันนี้คือแบบบิลกินใน MV นี้คือชนะเลิศ
จริง
ชนะเลิศในที่นี้คือเป็นคนกุมหัวใจของบิลกิน
ใช่
ของ
ใช้คำว่าบิลกินนะ
ของโอเอ๋ว
ของใครกันแน่เอาใหม่อะตั้งสติใหม่
ทั้งบิลกินและโอเอ๋วไง
เปล่าเธอพูดบิวกินแล้วก็บิวกิน
เอาเนาะ
เออใช่ เอ๊ะ
เอ๊ะ
ฉันงง
เออฉันก็งงว่าจะพูดถึงใคร
ฉันหมายถึงว่า PP เป็นคนกุมหัวใจของบิลกิน
อ่
อ่า
ฉันขอใช้คำว่า
า
PP เพราะคือ PP ไม่ใช่โอเอ๋ว PP กุม
เออ
เออ
หัวใจบิลกิน
อ่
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 า
า
เธ
า
แล้วมันนะแล้ว
อฉันดู
และ
คือ
พายสุดตัวมากแบบ
เออ
พายไม่พายแบบโอ้โห
เออ ไม่พัก
ภายไม่พักอ่ะ
เออ
เลย
พวกเราถึงกับแบบโอ้
โอ้
ย
ย
แต่เวอร์ชันพีพีดูแล้ว
เราเขิน
เราเขิน
เรา
กว่า
มากเลยเนอะ
เขิน
เราเขิน
เออ
แก
กว่า
เขินเขินเขินมาก
ฉันปวดแก้มมากเลยอะ แบบโอ้ยน่ารัก
เขินแบบ
และคือแบบเรารู้สึกว่าอบอุ่นอะแค่แบบ
มากเลยอะ อบอุ่น
เหมือนมีแค่เขาอยู่นอนซบกันนอนพิงกันแล้วก็ร้องเพลงแล้วคือแบบว่า
ไม่แค่นั้นอะไม่ต้องเดินแบบ
คือชนะอะ
เออ
จับมือลงไปที่แหลมพรหมเทพอืม
โอ้ยช็อตจับมือ
ก็คือให้เดินไปไหนอะไปเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไปให้เดินไปไหนไปเลย
ใช่
โอ้
เออ
ถ้ามีคนมายื่นมืออย่างนี้ไปไหมคะ
ไป
ไป
ฉันจะจับมือเออ
แต่ใครก่อน
ใครก่อนอ้าวเธอมีแล้วนี่
ต้องเป็นคนรู้จักนะ
ต้องเป็นคนรู้จักถ้าเป็นคนรู้จักถ้าเขาไม่รู้จักไม่ไป
เออ
ไม่ได้
กระโดดลงน้ำจ้า
เอากระโดดลงน้ำ
กลัว
กระโดดลงน้ำจ้า
และคือ MV เนี่ยก็แค่มีเขาสองคนอ่ะมันก็แบบ
จริงโคตรพิเศษเลย
โคตรพิเศษอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเพลง
เขิน
เรารู้สึกว่ามันถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครในหนังอย่างเช่นของตัวบิลกินเองอะ
อืม อืม
บิลกินรู้สึกกับโอเอ๋วในลักษณะว่าโคตรพิเศษแล้วแต่ว่าอันแน่นอนอะในความรู้สึกของบิลกินที่มีต่อพีพีอะมันมีบุคคลที่3คือน้องขุนพลหรือ
อืม
อ่ะเข้ามา
บาสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ในขณะเดียวกันเรารู้สึกว่าโคตรพิเศษของพีพีคือมันคือฉากที่เหมือนแบบแค่มี2คนเรารู้สึกว่า flashback ไปตอนที่แบบ ที่เขาแบบใต้น้ำอ่ะเรา
อืม
เออ
รู้สึกว่าเออมันโลกนี้มันมีแค่เขาสองคน
อืม
เออใช่
แต่ตอนนั้นอะมันเป็นแค่การย้ายจากภาคพื้นมหาสมุทรขึ้นมาเป็นภาคพื้นดิน
ดิน
อืม
ที่แบบ
อืม
ขึ้นมาอากาศหายใจอะไรเงี้ยเออ
เมนแลนด์
ดีมาก
เนาะแล้วมันเขินจริงๆนะมันแบบ
เขิน
กูตอนนี้
ทุบแบบ
พูดอะไร
กูเขินที่เตยบอกกูแล้ว
เออ
คือเขา
มึงเขินกันเองอะแม่
คือตอนเนี้ยเพื่อนมันพรั่งพรูมาก
เอ
เออ
อ
จนเรารู้แล้วแหละว่าเออมันรักอ่ะเข้าใจไหมทุกคน
เขาพาย ไม่พ
เธอมันคือตั้งัแต่เต่าและทิวเขาเข้าใจไหมมันตั้งแต่ตอนนั้น
ก เออ
มันเก็บกด
เออจริง
<laughs> ตอนนี้มันเลยต้องระเบิดออกมา
มันอั้นระเบิดแล้ว
มันดีมากเธอ มันทำให้ความรู้สึกว่าฉันรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้สามารถที่จะเป็นตัวแทนขององค์การการท่องเที่ยวแห่ง
ของภูเก็ต
ของภูเก็ตได้เพราะว่าหลายๆคนแบบก็คือตาม
ต้องเชิญ
ตามรอย
อ่ะไปมาคุณเตยก็ไปมาตอน
เออ
ใช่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 ช่วงที่หายไปก็คือไปตามหาโอเอ๋วมา
หนัง on air อยู่ใช่ไหม
ใช
จริง
ที่ภูเก็ต
่
เจอไหมคะ
เราดีมาก
เจอ
จริงเหรอ
เออ
เจอขนม
เจอ
เจอขนมโอ
นะไม่ใช่เจอ
ขนม
เอล
น้องเออ
ส่วนน้องเจอได้ที่ NadaoBangkok จ้ะ
ใช่ใช่
ใช
สุขุมวิทซอย
่
น่ารักน่ารักเหลือ
39จ้ะ
คุณน็อตก็ได้พรั่งพรูความรู้สึก
เกินเราชอบมากเลย
ใช่แทนพวกเราไปหมดแล้ว
แทนพวกเราไปหมดแล้วตั้งแต่แบบนี้
ใช่
เธอมันน่ารักเพลงมันดีมาก
ใช่เหมือนกรวดน้ำอะค่ะ
เออกดน้ำแต่
จริงๆนะ
แตะแตะแล้วก็ให้พูดไปเหมือนกรวดน้ำ
ให้พูดไป สงสารความรู้สึก
จริง
เออเออแต่เราก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆแหละเพลงมัน
จริงใช่ไหมเตย อ่ะ
อวนไปด้วยความรักความสุขฉากจบที่แบบหลับตาแล้วพิงหลังอะคือรู้สึกว่าแบบเออมันจบแล้วอะ
อุ้ยชนะเลิศอ่ะ
ชนะ
เออ
เธอไม่เป็นหรอกเขาคือดาวของภูเก็ตที่เดินไปไหนมาไหนทุกคนต้องรู้จักเพราะคน
ภูเก็ต
follow 900,000 กว่า ซึ่งตอนนี้น่าจะประมาณ2เอ้ย90,000 กว่าแต่ตอนนี้น่าจะเป็น 200,000 แล้วเอออาจจะล้านแล้ว
มันก็เป็นล้านเออ
IG อะไรเงี้ยเธอแล้วนั่งอยู่ตรงแหลมพรหมเทพจะไม่มีใครแบบ spot ถ่ายรูปอย่างเงี้ยหรอ
เออ
แต่แบบ
ใช
who cares I don't care
่
เอ อ
at all แบบ
เออฉันมีแค่สองคนบนโลกใบนี้ละ
ใช่ถ้าทุกคนไปฟังเพลงอ่ะแล้วทุกคนมาแบบดู MV อ่ะมาฟังเพลงก่อนแล้วมาดู MV อ่ะทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงพูดไม่หยุด
แล้วก็อยากดูหนัง ดูซีรีส์ของเขาอีกนะ
เออ มีความ
อันนี้ขอพูดแน่นะฮะคนที่เพิ่งเคยฟังเพลงเต็มๆ
เออ
เออใช่
ครั้งแรกหลังจากที่ได้ดู MV ทั้งสองเวอร์ชันไปแล้วเนี่ยแล้วคือเขารู้สึกว่าเพลงดีมากเพลงเพราะมาก
อืม
และเพลงมันเป็นมันมีท่อนให้จำได้ง่ายมากแล้วก็ท่อนจำเยอะแยะมากมายแล้วรู้สึกว่า
อืม ง่าย
มันจะเป็นเพลงที่ทำงานต่อไปอีกเรื่อยๆอ่ะไม่ว่าจะผ่านไปกี่เดือนปีอ่ะมันก็จะทำให้เพลงเนี่ยเวลาคิดถึงเรื่องเนี้ยก็ต้องกลับมาฟังเพลงนี้
อืม
จริ
แล้วก็
ง
ทุกเพลงในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
จริง
จริง เพลงดีมาก
เพลงพอทุกเพลงเลย
แต่ที่เราทราบมาทุกคนโคตรพิเศษ
อืม อืม
ยังมีอีกจ้ะ
มีอยู่อีกเหรอ
เหมือนจะมีอีกเพลงหนึ่งถ้าเราจำไม่ผิดนะวันนั้นที่มีโอกาสได้คุยกับเกดเหมือนเกดบอกว่าโคตรพิเศษออกมาแล้วแล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งออกมา
แต่ก็ยังไม่รู้เป็นแบบไหน
แต่ไม่
อ๋อ
ขอโทษขอเอาตัวไว้ก่อนนะถ้าเกิดเราฟังผิดหรือยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีอีกเพลงหนึ่งใช
เหมือนจะมีอีก
ก็เดี๋ยวร่อติดตามดูว่าจะมีอะไรออกมาให้เราได้
สำหรับเป็นเพลงสำหรับ part หนึ่ง
ติดตาม
อืม
ใช่เรารู้สึกว่ามันน่าจะต้องมีเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องหรือ whatever ก่อนวันที่
อ่
อ่
11 มีนาปีหน้าที่
า
า
จะมีแบบ EP แบบ
โอเค
part 2ออกมา
ไงก็รอติดตามนะคะ
ตั้งตารอ
ใช่
พรั่งพรูเป็นการแตะให้น็อตพูดไปคนเดียวทั้งคลิป
เออ ทั้งคลิปเลย
ฝากด้วย ฝากเข้าไปดู #ppbilkin ได้น้องน่ารักมากฝากไป
อืมเอ๊ะ
follow IG ด้วย เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ 8 0 0 0 0 กับ 9 0 0 0 0 แล้วจะครบล้านแล้ว
ให้ได้เราให้
ว้าว
อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือน้องขุนพล
อ่ะ
ตอนนี้น้อง
ใช่
ลืมไม่ได้เลยนะ
ขุนพลใช่ เพราะว่าตอนนี้น้องขุนพลน่าจะอยู่ที่เขาชนไก่
เป็นลูกเขาอะ
เอ้ยเอาเหรอ
ใช่ น้องขุนพลแบบน่าจะอยู่ที่เขาชนไก่
อ๋อ
เพราะว่าลงใน IG Story เมื่อวันที่แล้ว2วันที่แล้ว
โอ้ย ตัวจริง
ตัว
แม
เนาะ
จริงแม่
่ ค่ะทุกคน
บะหมี่
ฝากน้องขุนพลร้องเพลงเพราะด้วยนะทุกคน เพราะว่าน้องขุนพลร้องเพลงลงมาไม่ใช่ป่า ในงานแฟนโทเปีย
อ่า
น่ารักมากบอกเลยว่าน่ารักมาก แบบหุ้ยมีความสามารถ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติน้องร้องเพลงแบบ
ถาม
<laughs> น้องร้องเพลงแบบ
พูดหายใจบ้างมึงอ่ะ
เธอ
จริงๆอ่ะเราสามคนไม่ต้องมาวันเนี้ย
ถ้าเกิด
มันอวยคนเดียวมันก็สนุกแล้ว
มึงให้กูมานั่ง
ขอโทษคนให้เพื่อนพูดบ้างใช่ไหมขอโทษ
ขำอ่ะ
กู พูดต่อเร็วเราจะจบ
เอ็นดูอ่ะ
แบบความรักอ่ะ
แล้ว
ไม่แต่ว่าน้องขุนพลอะร้องเพลงเพราะ
ปิดให้จ
อ่า
ว่าเหมือนแบบอย่างที่ทุกคนรู้ว่าพีพีกับบิลกินก็คือมีทักษะในการร้องเพลงแล้วถ้าเกิดน้องขุนพลแบบไม่ได้มีในเลเวลอะไร
อ่า
อ่าอ่า
กันเอาตรงน้องน้องก็อาจจะมีความดับในระดับหนึ่งหมายถึงว่าไม่ได้ดับแต่หมายถึงว่าอาจจะดู drop กับแบบท่านหนึ่งแต่ว่าน้องร้องได้ลงมามันไม่ใช่ปลาเข้าไปดูได้แฟนโทเปีย
ในแฟนโทเปีย
พอไหมคะ
เพราะมากแล้วคือแบบ moment ของความเป็นโอเอบาสและเตในโรบามันไม่ใช่ปลาน่ารักมากโทจริง
ทุกคนคะ
โอ้โห
โอ้โห
คลิปนี้พี่นัทพูดเยอะ
เยอะ
คนจะต้องตกใจแน่ๆเลย
ใช่ทุกคน
ปิดปากมันไว้ก่อนอ่ะพี่เต้ย
ใช่ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องๆด้วย แล้วก็ฝากเอ็นดูน็อตด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็ประทับใจในตัวน็อตที่เรา ภาคภูมิใจในตัวเพื่อนมากเหมือนกัน
เราตั้งเขาเป็นแม่ของแปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วตอนนี้มัมมี่แปลรักฉันด้วยใจเธอ
ใช่ มัมหมี ใช่ โอเคครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมติดตามพวกเราอีกสามช่องทางนะคะ
Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel
เย้ตรงนี้เลย
ต้องขอให้พักให้น็อตได้หายใจหายคอได้
ใช่
ใช่สำหรับ
มีความสุขก็เลยพูดไม่หยุดเลย
ใช่สำหรับวันนี้เราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย